ใส่ชูรสหน่อยนึง จะนักจะนัวนี่ ได้อาหารชุกแล้วไป แกงปลาใส่ลูกไม้สมมันก็เบิดเท่านั้นแหละความแสบ
เครืออะไรยังไง เครือกระปอกบ่นี่
เอามาบัดนี้ทุกคน กินข้าวน้ำกัน
ใส่บ่
แกงปลา สบายดีตอนค่ำๆทุกคน คือเฮาสิไปนั่งห่างผูกเป้นะ เขาก็บ่ทันกิน แต่บ่ฮู้ว่าสิ อดได้หรือบ่ เพราะว่าเขานะเขามันบ่ทันนาย นายพรานเลยสิไปนั่งห่างก่อน แต่บ่ฮู้ว่าสิทนได้หรือบ่ ย่านยาเขาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ มันหนาวแน่ เอาไป สวนพานทองเพิ่นก็ไปแล้ว ยังพานใหญ่เพิ่นว่าสิเลาะไตตาเอา มื้อนี้เฮาเดินเดียว ไปตอนนี้ก็ค่ำเลยทุกคน เอาบัดนี้เฮาก็ผูกเปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน นายพรานก็สิขอปิดไพ่นะ ล่มนี่ก็โพดว่าล่ม โอ้นี่คือเสือคู่ใจนะ เสือกันหนาว คือลงไปหลอบพญานี่กะ นายพรานกะ ให้แม่น้องน้ำพ้นซักให้บ่แม่นว่าบ่ซักได้ที่เห็นนุ่งตลอดนี่ คือเฮาลงบ้านแล้วก็ ให้แม่น้องน้ำพ้นซัก ยามเฮาขึ้นมาป่าเฮาก็ใส่เสื้อตัวนี้เพราะว่ามันเป็นเสื้อหนาแล้วก็มีหมวกนำ ตอนนี้ก็ 10 โมงกว่าสิเข้า11 โมงแล้วทุกคน เฮาสิกลับไปทับนะ บ่ไหวอยากเข้า บ่ได้กินข้าวแล้ว ข้าวเพลกันนายพรานก็บ่ได้กินนะ และกลับไปทับแล้วก็กินข้าวกินน้ำแล้ว พักผ่อนชั่วคราวแล้วก็ นายพรานก็สิออกหาเลาะไต่ตาเอา นั่งมันก็มักบกอยากเบิดแหล้วมันบ่เข้า ไผแหละทับได้
กับคนเผานี่แหละทับได้
โอ้อีหยังล่ะนี่ลาข้อเรืองบ่
แม่น
โอ้ โอ้บ่ยากทับก็ได้ตัวนี้คอยเบิ่งสภาพบ่แม่นมันจ่อยแฮงมันไปบ่เป็น
อืม
ให้เบิ่งที่บ่มีศีลมีหนัง
เอาไปแนวมาแนวนี่
ธรรมดากับอ้วนพี่ดีงะ มีรถแห้งๆ
ว้าว บอกเวอร์เฮงเป้แลบเสะตัว
เบิ่งติ โอ้พ่อใหญ่จอยนี่ได้ชบนอนใหม่นี่ นอนปกหัวเย็นตีนบ่ปากบ่ชนนะเราคือสิเมื่อยแห้งเบิ่ง
ดึงออกว่าพาเนาะ
<coughs> อยากนอนบ่ โอ้เราพิงไฟอีเด้
นอนแล้วก็หาย
โอ้ทีมงานเฮาก็มาเบิด คิดว่า ไปนั่งหางนั่งยังเบิดไปหาไตตาได้บ่เนาะ เอามานี่ เฮามาแต่ยามมองทุกคน ยามมอง ด่างหนึ่งนะตัวทับ ก็ได้ปลามา3ตัว เฮาสิปิ้งกิน ทีมงานเฮานี่ก็รับเบิดแล้ว ชวนพ่อใหญ่จอยนี่ก็นอนมื่นทา อยู่
อืม
ได้ปลาดุกกับปลาตอง
โอ้ปิ้งปิ้งพอได้กินน้ำกัน ปิ้งนกเขาอันนั้นนกเขา
ฮะ
นกเขา
ปลาดุกเด้
ปลาลูกกระปิ้ง กินเขาเลยห้าอย่าง ใหญ่เนาะปลาลูก โอ
ลง
้ ลูกพัน
นี่ ปลาดุกใหญ่ๆ
อืม
กินหลอบดึกๆ
ใหญ่ใช่ไหมมันใหญ่คักใหญ่เนี่ย
ใหญ่บ่ซ้ำข่อยของข่อยมือเปิดเบิ่งนะมาแทะเบิ่ง
โอ้ย ทีมงานเฮานี่บ่ทันนอนคิดว่าทีมงานเฮานอนเบิดเลยได้ว่าสิลอยกินคนเดียว <laughs> นี่แท้โอ้บ่ทันนอน <laughs> เอา
โอ้ย ว่าปลาดุกใหญ่เนาะ ตื่นตัว
โอ้ผ่านใหญ่เนาะ โอ้ย
กินข้าวรอบเดึกมื้อนี้ ปลาตอง ลาบแฉบได้ปลายนี่ ปลาดุก ปลาตองส่วนปลาดุกเขาใช้หีบต่างเพราะว่ามันเป็น ของหน่อยนี่เขาเห็ดเข้มๆเอา ก็คือของหลายนี่เห็ดแฉบๆนัวๆ
แนวกินน้ำ โอ้ปลาตอง โอ้ปลาตองลาบแล้วคักนะในพระเลย
ลาบไหม ลาบบ่
โอ้มือก่อน เฮ็ดลูกในฝัน
บ่สิเฮ็ดหีใหม่ มันอันนั้น ปลาดุก ใส่ชูรสหน่อยนึง จะนักจะนัวนี่
เทียบโหลดแล้วบ่ โอ้คักแล้ว ใหญ่เนาะปลาลูกนี่เนาะ
โอ้ย
เครื่องบ่ใช่
นี่ ทีมงานเฮานี่ลาเบิด ผู้ผูกอูผูกเป้ก็มีนี่คือทีมงานใหม่เฮา3คน มาแต่ผู้ละทางดง ส่วนนี่คือพานเฮียงเพิ่น นี่ก็คือหัวหน้าทีมคือพอพานเฮียง ฉลองเบิ่งนี่บ่มีไผออกไปไต่ตรงไต่ตา คือสิฉลองเป้ใหม่นี่ส่วนพานเฮียงนี่ก็โอ้ เบิ่ง โอ้
ยังขึ้นอยู่ว่าคลองนะ
โหโหดเด้อยามหนาวก็โหดเด้อคิดว่าบ่าวคมมาจันนี่บ่โหด พูนชวนพ่อใหญ่จอย พานใหญ่นี่ก็นอนคำแก็บ
ไปจอยเฮงบ่ตีน
เบิ่งไปเบิ่งมานี่คือคนใส่ความคิดคนนอนเนี่ยเอ้า เป็นธรรมดาของมนุษย์โลก ถ้าบ่ใส่ความคิดก็ มีแต่ ผู้สิ้นพระชนม์เท่านั้นแล้ว ชวนทีมงาน ใช้ดึก ฟานทองนี่เพิ่นก็ลุกขึ้นมาคือกัน กินปูกินปลา
ผ่านต้อมผ่านต้อมบ่เรื่องนกเขานั่นบะ คันว่าใส่ตั้งนี่เบิดเท่านั้น ยางใส่ตั้งนี่ยางออกนี่ก็ถือแล้วบ่พอ50เมตรนี่ พวกนี้เลย
แมนบ่ ปิ้งปลาเฮา
สงสัยเพิ่นเป็นพิษเบื้องบ่เขาอยากสิเป็นเบื้องเพิ่นเด็ดใส่ก็ถือเบื้องในมันน่ะ
ปลาดุก
โอ้ยหูเท่าบ่ถึงการแบบเนี้ยข้อยเห็นแล้ว
บ่ข้อยก็เด็กน้อยเทิงหัวเทิงหยังเทิงหัวเทิงไหหมดต่อ
บ่ได้อันนี้แล้ว
มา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 เด้อ จะโดยอากา
มึงจะคำดู จ้าบ่เสกะสิ
ไม่จะค้ำเลย
มามาเข้าไปในบาทหนึ่ง
ที่ป้อนให้ได้
ไปใช้จักบาทหนึ่ง
มาพันเฮียง
ลูกนะห่วยตัดสายอูเลยห่วย
หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้ว เราก็ออก ไต่ตาลัดเสาเลย เพราะว่าตอนนี้ก็ ตีหนึ่งแล้ว ส่วนพานท่องเพิ่นก็สิไปกับพานใหญ่นะ กูและสิเลาะตามทางเฮามา เห็นห้อยมันเล่นอยู่ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเขากะเลาะคือกันหรือบ่นะ เพราะว่าเห็นทีมงานหนึ่งเปิดพักไกลๆย่างแต่ตีหนึ่งจนฮอด4 โมงทุกคน พอหมูชุ่มเดียวนะ ก็บ่ได้ทับซ้ำ ไก่ป่าคันแล้ว ตอนนี้นายพรานก็กำลังตื่น นอนวัง4 โมงเช้า
พี่หอยให้ดิ ปลายไม้ตัวนั้นก็ได้
ทาง
บ่มีปลา มันห่าง
บ่ห่างดอกป่า เดี๋ยวไปแย่งป่าเอาออกไว้
อืม
ใช่แล้ว เอาต้นยิงมาได้ถ่ายรูปบัดนั้น
ยิ่งฮะ
ถ่ายรูป นี่ลูกเอาไหมเอามาเอานี่ เดี๋ยวจะไปรอยิง
ยิ่งบ่ได้ตี
พี่จังก็ออกบ่
มันไม่ตีก็
ไม่ใช่
มียางน้ำถัก
บ่
ช่วยแล้วเพิ่น
เอาไปเลยนะคอยบ่จักไป
มันสวยแล้ว
ช่วย
ตัวมันห้องสนั่นอยู่ภาคใหญ่เขาไปถ่าย มันเกาะมันยับมาลังยิ่งไปได้ที่มันเจาะ
ถอดออกอีกถ่าย
ถอดออกเพราะว่ารูด
บ่แล้วบ่ถอดออกเลย
ขาดกับคนนี้ป่ะ
แค่ดึง มันเลยขาด โอ้ยปัญญาปลด
เอา
ปลดโลฉันปลดได้
เอาแล้วว่าต่ำๆมันบ่ถือ แบบสิต้องยิงปลายย่างพู้นแหล้ว สูงๆมันจึงถือ
ใครจะพยายามคืนนี่จะว่าได้ปลาตองมาปี
เอาบ่ไหนปุ๊บปุ๊บหอน้ำหนอก ง่าย ไอ้โย มันคือเปิดแต่ปลายเนาะ ไอ้เจ็ดอัน
บ่ทันได้โฟโต้ มันรอ
อดบ่ทันได้พ่อโต
ยัง
โอ้ ปลาชะโดปลาคอใหญ่
มีปลาสะโดอยู่ตรงไหน
บ่มีดอก
เฮ็ดเป็นอะไรแล้วดึงออกแล้วยังปลาคอยังคือว่าเป็นอย่างนั้นปลาเสียหายบ่
ปลาขี้อาย ถ้าว่ากระหอกอ้อหัน กลางเว้นมันก็อ้อ เบิดมือ ชาข่อย ปีกาย
มันอ้อนี่มันมีแนวกินบ่จังอ้อ
มันไล่เชิงกัน มันละดูผสมพันธุ์
ตัวเดียวยังบ่ทันได้เลย เยอะ พระมือลมต้องเปื่อนมือมองเลย
นี่ มักสามทาง ปรากฏ ปรากฏ เมืองลาวปรากฏขึ้นอยู่ไส
ฮะ
เมืองลาว
มึงล่ะ
ปรากฏขึ้นอยู่น้ำ
ปรากฏ ปรากฏขึ้นอยู่ใน สระและวรรณยุทธ
กดขึ้นอยู่น้ำ ปรากฏ
ใหญ่เนาะปลาตัวนี้เนาะ โอ้ย ปักมือให้ทำแม่เนาะ
เอาออกได้จังได๋
<laughs>
บ่ว่าที่ดึงหมองไว้ดึงที่ คนนี้มันงงแหง
มีคำคำหนึ่งข่อยสิทวด
ขาดก็ขาดแล้วดึงแล้วแหล้วพวดโลด
บ่ เว้นนี่ใช่เกี่ยวกับหยังน่ะบ่าว
ตอนหัวมันออกแล้วก็ดึงโลด
บ่น่ะบ่าว เว้นนี่ใช่เกี่ยวกับหยัง
เกี่ยวกับหู
เออเกี่ยว ถูกต้องแล้วแน่น่ะ บ่มันเหงาเลยนะ ใช่ ของเจ้า บีบไปนี่
อึบเดี๋ยว บีบใส่
กระบหลวงบ่หลายทุกคนนี่คือปลาดุก นี่คือปลากดนี่คล้ายๆปลาเข่ง ตัวใหญ่ อ๋อ ส่วนพ่อใหญ่จอยก็กำลังเห็ดกระไดคือ10 ปลายโต มันก็บ่ค่อยถือเพราะว่า คนเขาใช้ตลอดนะ
ทีมงานไปใส่ดังเมื่อคืนเนาะ
ยินดังตึม
คักเนาะ
เขาว่าปิ้งปลาให้เอาตัวน้อยลงหลุมเขาว่า
สุดคนนะ คอยเป็นผู้ปี
ย่อมจะได้
ใช้เกลือหลาย
มันจะแซ่บเฮ้ยพระเจ้า
โอ้ เกลือลายเข้มและป่าซอเกต
โอ้กองตัวนี้กองเพ่ไปแป้งเสร็จเลย
กองเพ่
ป้าตัวนี้นี่ป้าอิหยัง
ไม่ไปอยู่เนี่ย
ลูกครั้งไหน
ป้าอันนี้ป้าขี้กระเปื้อบนชาม
ป้าขี้กระเพื่อเนาะ
ขึ้นยางผ่านถูก
บัดบางคนเอิ้นไปไทยโอ้
เพิ่นว่าเว้ากันจูบเลยตลอด
ลาบเนาะ สำนี้นี่คัก
ว่าแต่ไปใช้งาน
ก็กินนึงกับเป๊ะ เป๊ะ
หมูก็สิกินอยู่เอื้อเอื้ออยู่หมู
เมื่อคืนวิทวิทช่วงใช้พอเนาะ โอ้ตอนอยู่คนนังเขาก็บอก
เราไปหนึ่งที่นี่ครับ
เบิ้งเลยจ้ะ แบบเขาถิ่มใหม่
จะไปปะ
เอา มีลูกไม้ชมแกงปรากฏมันก็เบิดเท่านั้นแต่ว่าความแสบความนัว
แดนลงคือ ความเหียกนอนพี
อันก็ขึ้นกับผู้เฮ็ดคือกันแหละให้พานเฮี้ยงและเฮ็ด
ปลาเที่ยง
บ่ได้กินดน พาแต่ลูกแต่ไข่ชีมือคือเก่าบ่
แซ่บอร่อยเหมือนเดิม ข้าวคั่วตัวยง
เป็นลาย ป่าเขา
หูเมื่อแต่ตอนผู้ใหญ่จอยเล่า ไปต้มน้ำแล้วยังไฟชะลาบ่ถือหูมือ บอกไฟข้าวหูมือไว้เออ
หมอกระเหาะคือปืนของฉันนี่ก็แม่อยู่ แต่ว่ากลัวนี่มันก็บ่ได้เลย
ใช่ก็เห็นไก่ไก่ก็เหาะอยู่นี่
บ่ไปก็ยังได้ยิงอยู่
พวกผู้หญิงเห็นไหน
แม่
มันกินมาเคะ
การเอาตั้งใจ
สำเร็จสำนึงเขาบ่ยิงนะ
เขาก็ยังชอบเลยยิงก็
พอเห็นว่า มีหม้องซื่อๆ คำว่าบ่มีหม้องเขาก็ยิงคือกันแต่คิดเห็นว่ามีหม้อง แต่ว่า
หมอคันจังได๋ก็บ่ได้ทับบักข้อเหือนกับบักเวอร์ก็ทับมาให้ขน่อย
จังได้อาหารชุกแล้วไป ปรุงเลยปรุงเลยเบิ่ง
หาใหม่มาปรุงเลยติเลย
คักกะลีแกงปลา เบิ่ง
เอาเกลือใส่ในผ้า
แกงปลาใส่ลูกไม้สมมันก็เบิดเท่านั้นแหละความแซ่บ
จะได้เฮ้ยใหญ่ทับบ่เฮ้ยมื้อนี้ มาเฮีย
ขอเอาอีกก่อน
ใหญ่เลยดี <laughs> ชิว เพื่อนนี่ไปกินกุ้ง <laughs> ไปเบิดก่อนไปกินกุ้งไปเบิดก่อน
มึงมีสมองใช่ไหม
หมดกินเลยไอ้หมอ
ระวังได้เด้อ
ครับ
มองสังเกตถูกก็ได้
บ่
เลยเราสังเกตนี่มา
เตรียมรถจัดแจงสถานที่
เอาอยู่นี่เว้ยเอาอยู่
เอาไม่แป้นเนี่ยปูไม่แป้นเฮาเอาเครื่องออก
แต่นมได้3,000 ไป
ตัวล่มตัวบอ
จี้ก็มี
โอ้ยหล่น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 
เพราะว่างานเฮามันบ่ประสบความสำเร็จล่ะ
โอ้หมายห่อ
ต้องเริ่มต่อ
เอามา
จับให้เพิ่นนะเบิ่งเจ้า
เออ
จับเบิ่งมองเพิ่นให้เจ้าจำ
โอ้ยคอยจับ เออเอา
เป็นสะขาดเนาะ
เอาก่อนโลดพี่จ้ะ
มาจะชั่วเอาก่อนเอาลูก
เอา
ใช่ล่ะจาน
ไอ้ยาอายุไอ้เอ้ย เจ้านี่แหละ แกง
บ่วงมีอันเดียวนี่บ่จ้า
บ่ได้ลายขั้นไหน
จากเลยล่ะ
เอากะผมเอามา
ตบหูมาหาตบตามมาใส่
การกินเมียงก็บ่เห็นบ่
ขึ้นกับบ่ได้ยังนี่แหละแต่ตะปูแต่ปลากินเขาน้ำลูกน้ำลาน ขามือตีน
บ่ มาเฮียงเอาไปละ
ใช่บ่
เอาช็อต เอามาวันนี้ทุกคน กินเขาน้ำกัน
ใส่บ่
แกงปลา มันก็เบิดเท่านั้นแหละความแสบ แกงปลากดแกงปลาคอใส่ลูกไม้สม
มันเยอะมันเยอะ
ใช้บ่วง
มา
กำลังกินขาเลย
เอานี่มักกินป้าไปได้เหรอ
มาเดี๋ยวใส่แล้ว
ใช่เลยคนเฮา
ยังลงลุม
เข้ามาพี่พันเฮียง
ลงลุม
ยังมาพี่กระไดนะเบา
จานแชงแล้วบ่อยากเขานะ
เลยเลยเอาเลย
เอาห่วง เราเขียดเราบ่ได้ยิง ไปแล้วขึ้นเขาทางเสียเตียนพวกนี้รู้สภาพไปจะขัก
แบบเต็มปากเต็มคำเนี่ย
อะไรจะมัน
บ่ได้กินดนนะ
ไปจนไปยำ
เป้ก็ขับเขามานั่งไห้แล้วไพ่ผมมือกลางทาง
หูชาหนามจาก กึกกักกึกกักไผ่
เนื้อยามในนี่พอดี
ก็คุณมาเหมือนพันหม้อ
ยึดพันใหญ่ต่อพันหม้อคือกักขึ้น เต้าซะนะโมโนอนเถอะ
คืนเตรียมคืนก็ยัง ลงไปเล่นน้ำอยู่บ่วะ
พอก็เลือดใจเขาก็ลงมากินกุ้ง
นอน
บานเรียบร้อย
ตัวเองว่าบ้า
บาทนี่
ทีมงานเฮานอนเบิดแล้วบ่ พอเฮ็ดป้าแล้วงงเงงงงเงงผู้นั้นผู้นี้
กินเขาแล้วบ่ไปต่อขึ้น บ่บักขาวมันเรียกเอาอีกนี่
ใช่เลย พี่ยังมาพี่ มาพี่เอาเลย กินพี่กินพี่กินพี่
ก็จนมันได้
เอา
บักขาวเด้มันเรียกเอาอีกนี่
เอา
มีเชยเนาะ
เอาเลย
กิน เอา
คือจะมีจะได้ดีทะ
สามสิกินบานี่ซู
ตัวจริงเลย
โย
ใช้ได้อยู่ห้วยฮะ เอาห้วยเอาพี่ พี่
ยังหน่อยบ่ตอนเหลียงไหนบ่10 ปีตอนเหลียง
มันนะยัง7-8 ปีนี่
เอากินน้ำกัน
ผมเลี้ยงเอาโลด
ก็ทำเรื่องแล้วเงินคำมันส่งมันยืนนั่นดีล่ะ
พี่มาพี่ บอกความขี้หายกับพ่อประจำเดือนมาเอาเลยเนาะ
กิน
เข้าลงในไอ้
ปิดกล่องให้แน่
ทีมงานเฮานี่ คือสีอิ่มคักเนาะโอ้
บ่ได้ครับ
กินข้าวแล้วแล้วก็นอนอูไผอูมันเบิ้งสิตัดเสือกอูพันเถาะ
เงียนเครื่อง
ไผแหละตัดผมให้ ฮะ
โอ้ สร้างเฮียนมาอะไรเนี่ย
สร้างเฮียนมา ช่วงยังแหละแคท โอ้แคทแล้วเนาะมียากันยุงทั้งอันน่ะเด้
เอาส่งมา เอาแบบว่ามันอันนั้นมันตัดเธอหนึ่งอ่ะมันได้จัก3 เดือน
โอ้แถวหัวโลนเอาเท่านั้นแล้วเนี่ยนี่
ก็โลนตะวันนี่
หรือว่าเอาก้าว เอาก้าวมาเขากัด ติดหัวแล้วก็ลอกย่ำ
หลอกไอ้เบิ่งวันนี้
เอากินข้าวกินน้ำแล้ว ทีมงานเฮาก็สิกาเกียมง่ายทับ จักสิได้อยู่
นะเกียม
เถียงหน่อยจักสิได้อยู่ไส
พี่มาหาข่อยพี่นก
นกเขาบินข้ามเขาไม่ใช่นกเล่าคือปีดและ ได้แต่แลมองโอ้ยไปหยกอ่ะนะ
นี่นะแล้วมันหูจากเขาซื้อปืนมานี่ โอ้ย เปลี่ยน
เดี๋ยวอันนี้ไอ้ต้องโอ้อันนี้ไอ้ท่อง จองใจห่อนโพด
เมื่อนี่ทีมงานเฮา สิแบ่งเป็นช่อง กลุ่มคือกลุ่มที่ขับรถนี่มีพ่อใหญ่จอยพานใหญ่และพานเฮีย และอีกกลุ่มหนึ่งนี่คือ สิย่างไป เพราะว่า พาน้องมาครัวไปเลยเอาไปเลย พุ่นจุดหมายปลายทางเฮา เทียงหน้าหน่อยหลังจากนั้นก็เดินทางต่อพุ่น หิมเช่ทุกคนมารอบนี้ หัวหน้าทีมชื่อผ้าลง หิมเช่เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนเริ่ม ขึ้นหากินหาอยากร้ายแหละกะ เฮาก็เลยสิได้เคลื่อนทับไป ใกล้ๆคนแน่ เนื้อมันจัง คุ้นนะ เอาสำหรับกินข้าวกินน้ำแล้วนายพรานเองกับบ่มีหยังหลายก็สิขอปิดไว้เพียงเท่านี้ ปิดวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ทุกคนพอกันในวิดีโอหน้านะ คือเฮาสิย้ายทับไป